สวัสดีครับผมแจ็คเชียงดาวนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์โรจน์จงสำเร็จนะครับผมท่านก็เป็นซินแสนะครับชื่อดังนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับมาพูดเรื่องนะครับผมพระอุปคุตนะครับปางเข้านิโรธสมาบัตินะครับผมประวัติความเป็นมาของพระอุปคุตแบบฉบับชาวบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าเรื่องเลยครับผมว่าพระอุปคุตมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไง และก็การบูชาเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คืออย่างนี้ครับวันนี้มาก็มาแวะเวียนน้องมาเยี่ยมเยียนน้องที่จังหวัดเชียงใหม่ คือที่ผมมาเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่มีความประทับใจที่มีใครคนหนึ่งนะที่จะสร้างพระดีๆสักองค์หนึ่งพระอุปคุตที่บางคนอาจจะหลงลืมไปแต่พระอุปคุตนั้นเป็นพระที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากในศาสนานะครับท่านไม่ทันพุทธเจ้านะครับท่านไม่ทันแต่ว่า ท่านนั้นก็พยายามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับในการนั่งเรียกว่าสมาธิหรือกรรมฐานในสุดก็สามารถทะลุทะลวงไปอยู่ในถ้ำแก้วได้คืออยู่ใต้ทะเลถึงเวลาวันดีคืนดีท่านก็จะขึ้นมานะครับขึ้นมาบิณฑบาตบ้างมาดูสรรพสัตว์โลกบ้างอะไรบ้างนี่เป็นต้นนะครับทีนี้ผมเองกับครูบาบุญชุ่มแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านคืออาจารย์จักกูอาจารย์ป่าพวกนี้นะครับแต่เรื่องเล่าของชาวบ้านฉบับชาวบ้านเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าเหตุใด พระอุปคุตจึงนั่งจกบาตรเหตุใดพระอุปคุตจึงมีบัวเข็มเหตุใดต้องมีนั่งปางสมาธิแบบนี้ที่ผมมาเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าผมเคยไปเจอบ้านหม่อมหรือราชวงศ์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเจ้านะทางภาคเหนือนะฮะแล้วก็มีโยงใยไปถึงทางภาคกลางผมไปดูฮวงจุ้ยไปเจอที่บ้านเขานะครับเจอที่บ้านเขาบูชาด้วยพระอุปคุตในห้องพระนะครับหลายที่เลยนะฮะแต่ว่า เคล็ดสำคัญที่สุดมันมีครับเดี๋ยวจะบอกท้ายรายการว่าวิธีการบูชาอย่างไรให้เป็นสิริมงคลนะครับเนาะแล้วถูกต้องเลยนะฮะแล้วก็ท่านก็ได้โชคได้ลาภนับตั้งแต่วันที่เริ่มทำเลยครับอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยเจอที่ไหนและไม่มีใครเล่าคุณฟังแน่นอนอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องพระอุปคุตครับพระอุปคุตเนี่ยตามตำหลักแล้วมันมี3ปางนะฮะปางหนึ่งสมาธิที่เห็นนี่นะครับเนี่ยแล้วก็อีกปางก็คือจะมีนั่งจกบาตรอีกปางนึงก็คือมีใบบัวอยู่บนหัวนี่นะฮะเรื่องเล่าว่าสมัยโบราณนะครับถ้าไปบ้านใดเมืองใดไปบิณฑบาตถ้าเป็นรูปพระ แก่ๆหรืออายุมากใช่ไหมคนจะตกใจฮะกลางคืนก็เลยพลางตัวเนี่ยเป็นเณรน้อยไปบิณฑบาตน่ารักน่ารักคนก็เห็นก็ชอบบ้านใดเรือนใดที่มีการตักบาตรแล้วไอ้ข้าวเนี่ยมันยุบไปมันก็จะขึ้นมาครับหอมกลุ่นเหมือนเดิมร้อนเหมือนเดิมแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเขาเรียกว่าข้าวเนี่ยไม่มีคำว่ายุบ ตักบาตรไปแล้วเอาก็ยังเต็มอยู่เนี่ยก็ตกใจกันก็พากันมาดูกันชาวบ้านก็ล่ำลือกันหมดเลยนะครับเลยใช้คำว่าถ้าใครได้ตักบาตรพระอุปคุตหรือมีพระอุปคุตบูชาหรือเจอท่านแสดงว่าเรามีกินบ่อเสี่ยงครับ ที่นี้การสร้างพระเนี่ยครับพระอุปคุตเนี่ยทำไมเราต้องเป็นภาคเหนือเหมือนพญานาคอะทำไมต้องเป็นอีสานใช่ไหมครับภาคเหนือเนี่ยให้ความสำคัญจากแม่ฮ่องสอนลงมานะครับเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยครับเป็นหลักเลยนะฮะเพราะว่าท่านอยู่ในตะเข็บแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วคนให้ความศรัทธามากเหมือนพญานาคฮะที่อื่นๆบูชาก็ไม่เหมือนภาคอีสานเห็นไหมครับเหมือนกันเลยเด้เลย